ครับผมสิ่งแรกนะฮะที่เราจะทำการเปลี่ยนฟิล์มได้นั้น เราก็ต้องเอากระจกเก่าหรือว่าฟิล์มเก่าออกนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มค่อนข้างที่จะเหนียวนะฮะบางตัวก็สามารถที่จะดึงออกมาทั้งแผ่นได้เลย แต่บางตัวเหนียวๆนะฮะเราต้องใช้อุปกรณ์นะครับช่วยเนี่ยก็คือมีดคัตเตอร์นะครับค่อยๆแซะ แยกฟิล์มเก่าออกมาจาก จอนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความใจเย็นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความชำนาญต้องระวังนะฮะเพราะว่าฟิล์มกระจกเก่าที่แตกนั้นนะอาจจะบาดนิ้วทิ่มนิ้ว แล้วก็อาจจะกระเด็นเข้าตาได้นะฮะ เราค่อยๆแซะค่อยๆแงะด้วยความใจเย็นไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะจนกว่าจะหลุดออกทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเราทำการแยกแผ่นฟิล์มเก่าออกไปเรียบร้อยแล้วนะจะมีเศษกาวเศษฝุ่น แล้วก็เศษกระจกที่ยังตกค้างอยู่รันสันนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะฮะเราจะใช้ เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ฮะที่โดนอากาศแล้วมันจะระเหยแล้วก็แห้งไปเองโดยธรรมชาตินะฮะ ก็พยายามเช็ดได้หลายรอบนะฮะเช็ดแล้วทิ้งเช็ดแล้วทิ้งพยายามเช็ดให้ทั่วนะครับเช็ดให้ทั่วนะ จะเป็นหลังโทรศัพท์หน้าโทรศัพท์ในส่วนที่เราไม่ได้ติดฟิล์มอะไรเราก็เช็ดให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตามโต๊ะตาม ชั้นตามมือนะครับเวลาเราติด ฟิล์มไปแล้วเนี่ยฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะฮะเวลาเราติดไปเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับเวลาติดฟิล์มกระจกเข้าไปติดปั๊บมันจะขึ้นมาให้เห็นเลยมันจะเป็นฟองอากาศนะครับมันจะทำให้การติดนั้นไม่สวยงาม นะครับไม่ตรงตามใจที่เราปรารถนานะ เมื่อทำความสะอาดเป็นที่พึงพอใจเรียบร้อยแล้วนะฮะก็นี่นะฮะในอุปกรณ์ ที่เราซื้อฟิล์มมานะครับก็จะมีสองส่วนนะฮะเราแกะ แยกส่วนที่หนึ่งออกมาเลยนะครับส่วนที่หนึ่งมันก็จะเป็นกระดาษเปียกนะฮะเราทำการ ถูไปบนหน้าจอนะครับให้ทั่วๆนะครับอ่าไม่ต้องกลัวนะฮะว่าน้ำจะเข้าไปในจอโทรศัพท์ไม่ต้องกลัวนะฮะ ถูไปให้ทั่วเสร็จแล้วก็เอาส่วนที่สองมานะครับเป็นกระดาษแห้งนะฮะเราก็เช็ดน้ำออกไปทำความสะอาดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะแห้งนะฮะจนกว่ามันจะสะอาดนะครับ อ่ามองมาถึงขั้นตอนนี้นะฮะโทรศัพท์เราก็จะเริ่มดูดีจากตอนแรกขึ้นเยอะเลยนะครับก็คือใหม่เอี่ยมเลยแหละ จากนั้นนะฮะเราก็ใช้สกอตเทปใสนะผมเชื่อว่าทุกบ้านทุกคนในครัวเรือนต้องมีกันอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับในชุดของ ฟิล์มกระจกที่เราซื้อมาเขาจะไม่แถมให้มาให้ด้วยนะฮะแต่มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะในการติดฟิล์มถูกๆนะครับ ให้ติดแล้วเนี่ยให้ดูเป็นฟิล์มที่แพงได้เลยนะฮะเราก็จิ้มจิ้มซับๆเอาฝุ่นเอาละอองออกให้หมดเลยนะฮะนี่จิ้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มาถึงขั้นตอนในการติดฟิล์มแล้วนะครับเป็นขั้นตอนสำคัญ ของคลิปคลิปนี้เลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเรากดให้ มีไฟขึ้นมาหน้าจอเราก็จะเห็นขอบของหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะฮะในการ mark ฟิล์มของเราเนี่ยมันจะตรงนะครับแล้วก็ทำให้ง่ายขึ้นนะฮะจากนั้นเราก็ mark จุดเสร็จแล้วก็วางลงไปนะฮะ วางลงไปค่อยๆรีดนะครับ อ่าย้ำว่าค่อยๆรีดฟิล์มนะอย่าวางลงไปทีเดียวนะฮะเพราะว่าฟิล์มอาจจะเอียงได้นะครับแล้วฝุ่นเนี่ยอาจจะเข้าไปด้านในได้ง่าย อ่าเราก็ค่อยๆรีดไปแบบนี้นะครับอ่า ถ้าเราเห็นฝุ่นนะฝุ่นอาจจะเข้าไปหนึ่งเม็ดเนี่ยมันจะทำให้มีฟองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่า วิธีการนะครับวิธีการไล่ฟองง่ายๆเลยนะครับเราก็ใช้เทปใสเหมือนเดิมนะครับนี่เทปใสเหมือนเดิมนะ อ่าฝุ่นอยู่ตรงไหนนะครับ ฟองอากาศอยู่ตรงไหนก็ค่อยๆแงะมุมมุมนั้นขึ้นมาย้ำนะครับว่าค่อยๆแงะนะครับแล้วทำการสอด อ่าสอด เทปใสของเราเนี่ยเข้าไป ให้จนถึงฝุ่นเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับพอสอดได้แล้วนะครับเราก็กดฟิล์มลงไปหนึ่งครั้งนะฮะ ให้มันแนบเหมือนเดิมแล้วก็ดึงฟิล์มออกมานะครับฝุ่นก็จะติดออกมาจากเทปใส แบบนี้นะฮะทำไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ แงะแล้วก็สอดนะครับฝุ่นอยู่ตรงไหนแล้วก็แงะแล้วก็สอด เทปใสเข้าไปนะครับ ฝุ่นก็จะติดออกมาจากกับเทปใสนะฮะ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ จะแนบสนิทนะครับนี่คือขั้นตอนของการติดฟิล์มนะครับ นี่ครับแล้วก็เช็ดหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะฮะเพียงเท่านี้นะฮะ จุดประสงค์ใจความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ฟิล์มถูกหรือว่าฟิล์มฟิล์มแพงมันอยู่ที่เทคนิคการติดนะครับบางทีเนี่ยฟิล์มธรรมดาอย่างที่ในคลิปคลิปนี้นะฮะถูกๆแบบนี้นะติดแล้วออกมาแล้วมันก็ดูแพงได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับ